มาใหม่ครับ CAT306 คันนี้สภาพสวยเลย ตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดมุงกีท่านใดมองหาไซส์ 60 อยู่คันนี้นะครับ น่าใช้มากๆ มาดูเลยครับบุ้งกีสภาพเดิม สลักแน่นๆเลย แล้วก็ฟัน 5 ซี่ มีที่เกี่ยวของยกของด้านหลังได้ boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้แน่นอน boom arm สีสันสวยงามไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นครับผมสลักแน่นมากตัวนี้ แล้วก็ช่วงล่างมาพร้อมกับใบดันเรียบร้อย แท็กเป็นแท็กใหม่ทั้ง 2 เส้นเลยครับ ซื้อไปเดินซ้ายขวาใช้งานยาวๆเลยทีเดียว เฟรมสวยหนา body สวยเลยเป็นเหล็กทั้งคันมือจับนะครับ ไม่มีบุบไม่มีบี้เลย แล้วก็ ภายในกว้างขวาง control ระบบน้ำมันซ้ายขวาขับนิ่มขับง่าย หน้าปัดหน้าจอใช้งานอยู่ประมาณ 5,000 ชั่วโมงครับ ไซส์ 6 ตันได้ตู้เก๋งได้ใบดันได้แท็กเหล็กใหม่ 306 ทางด้านขวานี้สามารถเปิดได้เป็นแผงหม้อน้ำต่างๆ ด้านหลังเปิดได้เลยครับ เครื่องยนต์เครื่อง4สูบปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วมีโลโก้ CAT ด้านหลังด้วย ใหญ่ๆแบบนี้เลย ท่อไอเสียติดตั้งไว้ทางด้านบน ด้านขวาตรงนี้ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มสวยเลย ปั๊มแห้งเดิม body ซ้ายขวา ไม่มีบุบเลยครับ ไม่มีบุบไม่มีบี้เลย ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้ ตรงนี้ก็เก็บของได้อีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ โคนบูมหนามาก เป็นเหล็กใหญ่ทนทานแน่นอน ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่ครับ รถสวยๆ ขนาด 6 ตัน คันนี้ซื้อได้เลยฮะ ราคาเบาๆไปเลยครับ 439,000 บาท ตัดสินใจซื้อตอนนี้แถมจะส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทย อย่าคิดนานอย่ารอช้าได้เป็นเจ้าของทันทีครับ 061-696-0160 ฝ่ายขายรอรับสายลูกค้าทุกท่านทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ